สวัสดีครับ สวัสดี
โทษได้ครับ
วันนี้เราจะมายิงเลเซอร์ นี่ ใส่แผ่นอลูมิเนียมนะ รอดู รอดู
สแกนสแกนสแกน
สแกนเข้ามา ลงแผ่นอลูมิเนียม
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไลฟ์หรอก ถ่ายคลิปไว้เฉย มาดูนะ ลอกแล้ว เราใช้เครื่องยูสแกน
บอกเรื่องงานอะไร
นี่ครับหน้าตาของเครื่อง
บอกเรื่องงานอะไรแต่รู้งานแบบเนี่ยงานเนี่ย
รอดูครับมันเป็นงานอะไร นี่จัดตามล็อกเรียบร้อยครับ
เนี่ย
พร้อมยิง พร้อมยิง test ดูก่อน test ดูก่อน เรา test ดูก่อน นี่ครับเห็นเส้น test ไหม เนี่ย
สวัสดีค่ะช่วงหลังค่ะ
ต้องขออภัยกล้องหลังพังครับ กดเลย ต่างดาวครับ ภาษาต่างดาว รอดูครับว่ามันจะเป็นอะไร ดูครับ ขออุบไว้ก่อนครับว่าเป็นอะไร
บอกเรื่องงานอะไรด้วย
อันนี้คือพี่อยู่
แกไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ก็คุณถาม คุณอยู่ก็ถามอีกสองไงก็เลยรับงานเขา
อ๋อ แล้วทางโรงพยาบาลใช่ไหม
แล้วก็ไม่มาเอา แต่โรงพยาบาลเขาเอาไปแล้ว อันนี้ไม่ได้
อันนี้ใช่เหรอ
อันนี้เป็นฝีมือ
อ๋อ
ครับ พอดูกันออกกันยังครับ
โรงพยาบาลเขาเอาไปแล้วแล้วสั่งสองใช่ไหม
ดูกันออกกันยังครับ
ประชุมวันไหน เดี๋ยวงานมันเขาจองสถานที่ประชุมเรื่องการเกิดงานใช่ไหม เรื่องอะไรเนี่ยแต่ยังไม่ลงมาเลยว่างานอะไรด้วย
ดูออกยังครับ ดูออกยังครับ นี่ผมกดซ้ำอีก ซ้ำ ขอซ้ำก่อน ภาษาต่างดาว
เอไม่รู้เรื่องแต่ว่า
ตอนนี้เราไม่อยู่แล้ว นี่ต่างดาวครับ ภาษาต่างดาว ยิงไม่นานครับ ยิงเบาๆไม่นานนะครับ
เป็นได้คนเรื่อง ก่อน50ตัว
โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมเดี๋ยวเช็ดให้ดูก่อน ขอเช็ดให้ดูก่อน
บอกทำความสะอาดเขาก่อนสิแหม
ทำความสะอาดก่อนนะครับ คราบฝุ่นคราบอะไร โอเค นี่ครับ ความคมชัด สวยแจ่ม สวยแจ่มมาก สุดยอดเครื่องนี้ โอเค